สวัสดีครับกับ Specialist Car Audio ครับข้าวต้มรอบดึกมาแล้วครับ Mercedes Benz W212 นะครับ วันนี้เราทำการเปลี่ยนจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เป็นจอ Android Pano ครับ โอเคครับ เดี๋ยวใจร้อนครับ สักครู่เดียว นี่คือจอเดิมมาจากโรงงานนะครับ NTG 4.0 นะครับ โอเคครับ เราก็ถอดจอเดิมออกมาที่เรียบร้อยครับ เราติดตั้งเป็นจอ Pano ครับ โอเคครับ สวัสดีครับผมก๊อฟ Specialist Car Audio นะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน W212 ไปเรียบร้อยครับ เฮียเขาบอกว่าจอเล็กๆ ไม่สะใจครับ อยากได้จอ Android ขนาดใหญ่ครับ เรามาจัดนี่เลยครับ จอ Android Pano ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันเดิมของโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็น NTG 4.0 นะครับ ระบบเดิมอยู่ครบนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแอปพลิเคชันดีกว่าครับ แอปพลิเคชันนะครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับ Google Play Store นะครับ Google Map ครับ แผนที่นำทางครับ นะครับ ลูกค้าอยากได้ผลงานล้ำๆแบบนี้นะครับ แค่ใช้คำสั่งเสียงครับ Specialist Car Audio นะครับ เรียบร้อยครับ ข้าวต้มรอบดึกครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ รามอินทรา30นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนต่อไปครับ ส่วนต่อไปก็YouTube นะครับ ก็จะมีทุกคอนเทนต์เลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยเพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ นะครับ ไม่พอนะครับ เราสามารถนะครับ แบ่งได้2หน้าจอครับ แบบ split screen นะครับ Google Map ฝั่งหนึ่งนะครับ ซ้ายมือเป็น YouTube ครับ YouTube เต็มจอได้เลยครับ โอเคครับ ไม่พอนะครับ ก็จะมีNetflix ด้วยครับ นี่ครับ มีภาพยนตร์เป็นพันๆเรื่องเลยครับ ทีวีออนไลน์ครับ 3579 อมรินทร์ทีวีครับ สามารถควบคุมดังเบานะครับ ได้จากวงพวงมาลัยด้วยครับ นี่ครับ เปลี่ยนช่องได้เลยครับ ช่อง 3 ครับ
สุดท้ายของเจ้าสัวชวริตรัตนชาตินะคะ
เฮ้รวยระดับ
นี่ครับ อมรินทร์ทีวีครับ
ทำไมถึงทิ้งผู้ต้องหาเอาไว้ที่ห้องพักคนเดียวพอขึ้นมาปุ๊บเจอแต่ตรวนแล้ว
นั่นน่ะสิ
แล้วหลบหนีออกมา
โอเคครับ นี่ครับถ้าโหลดแอปเพิ่มนะครับ ก็ Google Play Store นะครับ โอเคครับ ในส่วนของกล้องมองหลังครับ คันนี้ใส่ interface AV กล้องมองหลังมาเรียบร้อยครับ เราก็แค่เปลี่ยนแค่จอแค่นั้นเองครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานระบบติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ